สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับอีกหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือว่านนางคุ้มนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับและไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมากๆเลยนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าสามารถปกป้องภัยอันตรายต่างๆ ไม่ให้ย่ำกรายเข้ามาในบ้านได้ รวมถึงมีความนิยมชมชอบเพื่อการปลูกประดับใบและดอกมีลักษณะเด่นแปลกตานะคะ ส่วนต้นนี้ยังไม่มีดอกนะ แต่ว่าใบลักษณะใบของเขาจะเหมือนรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีความสวยงามเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ เมื่อกระทบกับแสง เมื่อกระทบกับแสงแดดนะคะ ก็จะมันวาวนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขา ก็จะเด่นตรงที่เป็นคลื่นนะคะ เป็นคลื่นตรงใบนะคะ มีความสวยงามนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาก็ขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ ใช้หัวในการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็การดูแลก็รดน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวหัวจะเน่านะคะ รดสม่ำเสมอทุกวัน วันละหนึ่งครั้งในตอนเช้านะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้ว่านนางคุ้มของเรามีต้นที่แข็งแรงและสวยงามนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไป search ดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ หรือว่าจะหาหนังสือมาอ่านก็ได้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดี